สวัสดีชาว PES Mobile ทุกคนนะครับ คือวันนี้ผมก็จะมาลุย rank นะทุกคน คือแบบที่ผมหายไปนี่ผมไปหาที่อยู่ใหม่นอกโลกนะทุกคน ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ก็คือผมติดโควิดนะทุกคน ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ คลิปนี้ก็มาทำคลิปไม่หายคิดถึงนะ ผมก็หายแล้วแหละ สักพักหนึ่งแล้วครับ ก็ทีมผมก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคน มาครับ แล้วไปอยู่หน้าจับคู่กันเลย แล้วผมก็ตกไปอยู่ที่พันสี่นะทุกคน ดูดิ ตกมาโคตรเยอะเลย เอาหน่อยเว้ย ก็ไม่ได้ทำคลิปนานนะทุกคน การพูดการอะไรนี่ก็แบบจะแบบแผ่วๆลงนะ ทีมเขาก็ตึงพอสมควรนะทุกคน กดเลยแล้วกันอย่ารีรอครับ ใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ แล้วก็ฝากไปติดตามเพจ Facebook ผมด้วยนะทุกคน ถึงพัน sub ผมจะแจก ไอ ดี pes นะครับทุกคน ฝากไปกดติดตามด้วยนะ ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างคลิปนะครับ มาครับอยู่กันในเกมเลยทุกคน เจอพันสี่ว่ะ เกมเนี้ย โอ้โห เกือบไป อึ๊บ เฮ้ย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 โอ้โห เกือบไปว่ะทุกคน ตอนเขาทักทายแล้วหนึ่งช็อต ขอตึงๆเลยนะนาย เอาหน่อยเว้ย มาครับ ค่อยๆต่อบอลขึ้นไปครับ เดวี่ เบคแฮมครับ เอ็มบัปเป้ ฮึบ ฮึบ ลองเลยทุกคน โอ้โห ไม่ได้ว่ะ ทักทายก่อน ทักทายก่อน ฮึบ โอ้โห ไม่ได้ว่ะ โดครับ โอ้โห ยังไม่ได้ เอ้ย โดหลุดว่ะ ชิบหายละ อึ๊บ สวย โอ้โห ฟันได้แบบ มาทันเวลาทุกคน มาครับ สวนเลย เอ็มบัปเป้ แรดฟอร์ด กับที่เอ็มบัปเป้ ทำชิ่งกับแรดฟอร์ด กลับไปที่เวียร่า โอ้โห ไม่ได้ว่ะ อึ๊บ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยฟันไดอย่าหลุดตำแหน่ง ชิบหายแล้วฟันบาเทน โอ้โห เขาไม่ยิงว่ะ สวย แบบนี้ก็เสร็จเราดิ ไม่ยิงอ่ะ อึ๊บ คืนก่อน ค่อยๆเซตบอลขึ้นครับ เวียร่า อิเนสตา โอ้โห อิเนสตา วิ่งหนีบอลทำไมวะ เวียร่าครับ โรนัลโด ซาร่า โอ้โห ทุกคนดูเขาต่อบอลคือแบบ ลิงชิงบอลเลยนะ เสร็จแล้ว สวย สวน อึ๊บ โอ้โห แรดฟอร์ดทำไรวะ อึ๊บ เสร็จแล้ว ยังว่ะ ฟานมาเทน สวย เวลา เอลเป้ โอ้โห ยังไม่ได้ว่ะ อือเขาก็ตึงแล้วเนี่ยทุกคน เบคแฮมครับ เมสซี่ แรชฟอร์ด ได้ไหม โอ้โห ไม่ได้ว่ะ ฮึบบอลยังเป็นของเรา สวย ใจเย็น ใจเย็นทุกคน อโน โอ้โห ใจติดอีก อโนถอย อโนไปรับก่อน อย่าเพิ่งเติม โอ้โห ช็อตนี้แบบ อึ๊บ เอ้ย ยังได้ว่ะทุกคน ยังไม่เสียประตูอ่ะ โอ้โห จะมาเสียตั้ง เออ จะมาเสียตอนนี้แหละ โอ้โห ทุกคน <coughs> ยังไม่เสียประตูนะ โอ้โห ลุ้นเยี่ยวแตกช็อตนี้ จะหมดครึ่งแรกแล้วว่ะ โฟกัสในเกมนะครับ ขอโฟกัสในเกม อึ๊บ สวย โอ้โห แรชฟอร์ดจ่ายบอล อะไรครับเนี่ย อึ๊บ เอาหน่อยเว้ย เวลา เมสซี่ อโน อโน อินาต้า เมสซี่ โอ้โห ไม่ได้ว่ะ จบครึ่งแรกแล้วทุกคน ยังไม่มีใครทำอะไรกันได้เลยนะ โอกาสยิงก็เท่าๆกันแหละ เอ้า กดอะไรวะ เปลี่ยนตัวก่อนละกัน ไม่ฟิตก็ต้องลงแหละ
A few moments later.
มาครับ อยู่กันในครึ่งสองเลยทุกคน กว่าเขาจะกดนะ โอ้โห แบบเหมือนถ่วงกูอะ เออ เวลา โอ้โห ไม่ได้ว่ะ อึ๊บ โดนเขาสวนแล้วทุกคน โอ้โห ชิบหายแล้วทุกคน โดนนำแล้วว่ะ อึ๊บ ขอตั้งใจเล่นหน่อยนะ แรชฟอร์ด โอ้โห เอ้ย ยังได้ว่ะ อึ๊บ สวย โอ้โห ทุกคนผมกดผิดว่ะ พลาดได้ไงวะ ช็อตเนี้ย เอาพี่โดเขาปล่อยบอลอีก สวย ฮาแลนด์รีบเลย ฮาแลนด์ อิเนียต้าครับ พลิกมา โอ้โห ไม่ได้ว่ะ เฮ้ย อึ๊บ เบคแฮม อือหือ ยังไม่ได้อีก เสร็จแล้ว สวย สวนเลย โอ้โห ดูเบคเคนบอเออร์ดันมาโคตรสูงอ่ะ แทง ลูกนี้ ยึกยักหนึ่งที โอ้โห ปึ๊บ โอ้โห ฮาแลนด์ จ่อๆนะเนี่ย แบบ มันไม่ควรพลาดเลยว่ะจังหวะเมื่อกี้ โอ้โห แล้วผมทำอะไรผมวะ ฮึบ สวย นี่แหละ ฮาแลนด์บอกข้าขอเอาคืน เอาหน่อยเว้ย หนึ่งเท่าแล้วว่ะทุกคน ขอนำก่อนโอ้โหเขาหยุดเกมอะไรวะ ขอเปลี่ยนเนย์มาร์เลยแล้วกัน มา เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อย จะแพ้ไม่ได้นะทุกคนเราต้องชนะอย่างเดียวนะ เพื่อแรงเราผมจะกลับคืนพันห้าแล้วทุกคน จากที่ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย ฮึบ โอ้โหยังไม่ได้เฮ้ย โอ้โหทุกคนช็อตนี้แบบ ไม่น่าพลาดว่ะ สวย ไปแฮมคืนก่อนเอ้ยวิ่งคือวิ่งกลับหลังก่อน เขาเปลี่ยนฝั่งมาว่ะฮึบ โอ้โหเหมือนเขาทำชิ่งกันเลยอ่ะชิมหายละ เอ้ย สวยสวนเลย ฮึบ ฮาแลนด์ เนียต้ากลับไปที่ฮาแลนด์ครับลูกนี้ฮาแลนด์กระชากเลย แรชฟอร์ด โอ้โหฮาแลนด์ โอ้โห ทุกคน อะไรกันครับเนี่ย โอ้โหไม่เข้าได้ไงวะ เจ็บใจยังเลยทุกคนช็อตเมื่อกี้เสร็จแล้วดิ อาโน โอ้โห ยิงไม่เข้าแล้วจะโดนสวนอีกอึ๊บ อือช็อตไหนเสียวๆนี่พี่ฟานไดจัดให้หมดเลยนะ โอ้โห ไม่มีใครเอาบอลเลยครับทุกคนช็อตเนี้ย อือหือ ต้องยอมแล้วช็อตเนี้ย ขอเก็ตลูกเปิดได้เปล่าวะนานแล้วไม่ได้ทำ ฮึบ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังได้อือ มันไม่เปลี่ยนตัวให้เป็นฮาแลนด์วะ พี่โดเขาว่าไง เปิดมาครับลูกนี้นี่มา ให้เบงแฮมไปก่อน แรชฟอร์ด ฮาแลนด์โอ้โหไม่ถึงว่ะ ฮึบยังได้ ได้เปล่าวะ โอ้โห ยังไม่ได้อีก บอลยังเป็นของเรา โอ้โหอีเนียต้าปล่อยบอลว่ะ ชิบหายแล้วทุกคน เปิดเช็คลูกเปิดหน่อย อ้าวหลุดนั่นเนี่ย ฮึบ ฮาแลนด์นี่แหละนี่แหละเอาหน่อยเว้ยสองสองแล้วว่ะกดเลยกดเลย ขอเปลี่ยนตัวก่อนนะ ขอเอาอีเนียต้าออกก่อน เอาหน่อยเว้ยเดอะบอย นายต้องทำให้เป็นเกมพลิกได้แล้ว เฮ้ยทุกคนใจเต้นตุบๆเลยว่ะช็อตเนี้ยต้องชนะ เสร็จแล้วสวยเนี่ยมา โอ้โหยังไม่ได้ว่ะ โด โดให้ฮาแลนด์สวยอาโน ฮาแลนด์ แทง แรชฟอร์ดเติมมาดีวะไม่มีใครเติมเลย ฮึบ โอ้โหแรชฟอร์ดเฮ้ย โอ้โหเนมา ฮาแลนด์แรชฟอร์ดลูกนี้ นี่แหละครับนาทีบาปครับทุกคนสามสองครับทุกคนโอ้โห ไม่คิดว่าจะทำได้นะเนี่ยทุกคนสามสองครับ โอ้โหนาทีบาปของจริงว่ะ ปิด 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 เกือบแพ้แล้วไหมล่ะ โอ้โหทุกคนเกือบแพ้นะ ดูโอกาสยิงดิ โคตรเยอะอะแต่ยิงเข้ากรอบแค่สามเอ้ยแต่เป็นประตูแค่สามนะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ฝากไปกดติดตามเพจ Facebook ผมด้วยนะทุกคนถึงพัน sub ผมจะมีแจก ไอ ดี pes ครับทุกคนบ๊ายบาย